จากโครงการธนาคาร ISLAM พบปะผู้นำมุสลิม ทั่วประเทศในครั้งนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าได้รับการตอบรับที่ดี ก็อยากจะเรียนว่าธนาคาร ISLAM นั้นได้ก่อตั้งขึ้นมาภายใต้พระราชบัญญัติธนาคาร ISLAM แห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ในหมวด สอง ว่าด้วยเรื่องของวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งธนาคาร ISLAM
มันก็จะมีเป้า
นะครับ ก็จะได้ระบุชัดเจนว่า
ทั้งสินเชื่อทั้ง เอ่อเงินฝากใช่ไหมคะส่วน ไอแบงค์ เนี่ยกำหนดเป้าเป้าหมายอันนี้ไหมคะแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยมีกี่สาขา
ไม่ได้คิดเรื่องของดอกเบี้ยขึ้นมาก่อน
การขยายสาขาเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ขึ้นมาเนี่ย
การประเมินทรัพย์สินหรือว่าการ การที่จะ
ขา
ประเมินหลักทรัพย์ในการที่จะให้
กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับ ภาคเหนือเนี่ยก็เห็นนั่งใส่ชุดตัดใจอยู่ด้านหลังไม่ใช่มุสลิมนะครับเป็นคนไทยพุทธแต่เป็นเจ้าที่ของเรานะครับเป็นเจ้าที่ของเราและเป็นเป็นไทยพุทธนะครับให้บริการอยู่ อันนี้ก็ไปสู่ไปสู่เรื่องสินเชื่อวิธีการพิจารณา จริงๆวิธีการพิจารณาเราไม่ต่างกันครับ เรามองทั้งในแง่ของธุรกิจที่จะทำ มองในแง่ของหลักทรัพย์ที่เอามาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน มองในแง่ของความเป็นไปได้ของโครงการนะครับเรามีวิธีการพิจารณาก่อนการให้สินเชื่อเหมือนกับแบงก์ปกติโดยทั่วไป